พาชมทะเลหมอกและมาฟังคำคมความรักเพลินๆกันค่ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด save ได้นะ ความรักไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งบางครั้งก็เข้ามาเพื่อสอนไม่ได้เข้ามาเพื่ออยู่ บางคนผ่านเข้ามาแค่ช่วงหนึ่งของชีวิต เพื่อให้เราได้เรียนรู้บางอย่าง อย่าโทษตัวเองที่รักผิดคน แต่จงขอบคุณตัวเองที่ยังกล้ารักอยู่ และจำไว้ว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามเหนื่อยขนาดนั้น เขาจะอยู่เพราะว่าเขาอยากอยู่ และเขาจะรักโดยที่เราไม่ต้องร้องขอเลย ต่อให้วันนี้ความรักของคุณยังไม่สมหวัง มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่คู่ควรกับความรักดีๆ คุณแค่ยังไม่เจอคนที่เห็นคุณค่าเท่าที่คุณควรได้รับเท่านั้นเอง อย่าหยุดเชื่อในความรัก และอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆก่อนใครเลยนะ ถ้าความรักครั้งไหนทำให้คุณร้องไห้มากกว่ายิ้ม นั่นอาจไม่ใช่ความรักที่คุณควรเก็บไว้ คุณมีค่ามากเกินกว่าจะต้องวิ่งไล่ใคร และจำไว้นะ คนที่รักคุณจริง เขาจะไม่ปล่อยให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวในความสัมพันธ์ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้ค่ะ ลากันไปก่อนด้วยวิวสวยๆอำเภอแม่แตงที่ สิบเอ็ด องศาค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บาย